ตอนนี้ผมอยู่ที่ตลาดเจดีย์แม่ครัวนะครับ แม่แฝกนะครับ อำเภอสันทรายไปครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกับข้าวกัน
หกสิบสองคน
เป็นตลาดเช้านะ ที่นี่เป็นตลาดเช้า ไก่ทอดน้ำพริก ส่วนนี้เป็นโซน
หมูรับไฟ
กับข้าวเมืองนะครับ
ไก่เจ้าใส่ถั่วใส่บะแขวน
ข้าวเหนียวข้าวซอยครับ ลาบอีสานยำจิ้นไก่
สิบบาท
แฮมเบอร์เกอร์
เอาเงี้ยวไปอ่ะ
อย่าข้าวเหนียวมาอัน ตอนนี้ผมซื้อแวะซื้อแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ชิ้นละสิบบาทนะครับ ถูกมากๆนะ
ไอ้กินข้าวเหนียวก่อน
เอา
ข้าวเหนียวห้าบาทนะคะ
เอา
ห้าสาวเจ้า ห้าสาวเอาสองเอาสองแม่ทอนสิบบาท
ข้าวเหนียวหรือข้าวกันจิ้นนะครับ
คนดั้งเดิมเลย
สิบบาท
ช่วงนี้มันหากินยากนะครับข้าวเหนียวมันไม่ค่อยมีใครทำนะครับ ไปแล้วฮะเดี๋ยวเราออกเดินทางกันต่อนะครับ นี่นะครับดูแฮมเบอร์เกอร์นะครับ ชิ้นละสิบบาทแฮมเบอร์เกอร์ไก่นะครับ นี่ครับ อร่อยครับ ตอนนี้ผมพามาแวะกินนะครับก๋วยเตี๋ยวควายนะครับหนานแดงอย่างนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปสั่งกันครับ
ค่ะ
อันนี้เป็นห้องก๋วยเตี๋ยวสดพาดพาดเหมือนเหมือนเหมือนเอาจีนมาพาดตังบนเนี่ยเนาะ
เจ้า
อ๋อครับ
ราดราดซุปเนี่ยเอาน้ำซุปราดอะค่ะ
อ๋อแล้วก็เอาน้ำซุปราด
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ นี่นะครับผมสั่งก๋วยเตี๋ยวเนื้อสดพาดนะครับ แล้วก็ส่วนของ นี่นะครับขอบองผมสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเอ็นแก้วควายนะครับ น่ากินเลยครับร้อนๆ ร้านเขาเปิดเช้านะครับเปิดตั้งแต่แปดโมงนะครับ ส่วนใหญ่เนื้อที่นี่จะที่เอามาทำจะเป็นเนื้อควายนะครับ หากินยากนะครับเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเราไป ลุยกัน อ่ะ ตัวลองจิ้มลองจิ้มลองจิ้มแบบตอนมาได้ปรุงเนี่ยเป็นไงลองจิ้มน้ำซุปมัน
อร่อยดี
อืมได้ได้เลยมั้ง อ่าเดี๋ยวเราไปลุยกันนะ
คนมาตั้งกล้องเอา
รู้ อืมอร่อยครับ ถ้าใครผ่านเส้นพร้าวนะครับลองแวะมากินนะฮะที่นี่เด็ด รับรอง เนื้อควายเขานุ่มมากเลยครับ พี่ใช้ส่วนไหนครับสันในเหรอ จิ้นครับจิ้นควายครับ อืมแต่มันนุ่มเนาะนุ่มมากเลย อืมพี่เขาบอกว่าเขาหมักไว้ข้ามคืนข้ามวันเลยครับตัวนี้อร่อยครับอร่อย ถนนเส้นนี้นะเขาเรียกเป็นทางไประหว่างพร้าวกับเชียงดาวนะครับถนนจะไปออกตรงปิงโค้งนะครับเชียงดาว ถนนค่อนข้างคดเคี้ยวนะครับก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับในการขับขี่ ก็ ระมัดระวังกันหน่อยครับ เดินทางปลอดภัย ตอนนี้ผมอยู่ที่นี่นะครับพรเพ็ญขาหมูเสวย ตรงนี้เป็นสาขาสองนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปกาแฟร้านกาแฟริมน้ำนะเดี๋ยวเราลองไปกินดูนะครับ เข้ามาที่นี่ก็ต้องกินขาหมูนะครับ ขาหมูเชียงดาวที่อร่อย อ่านี่ครับขาหมู
อ่า
บอมสั่งยัง
ฮะ
สั่งยัง
เอาสองนะอันน่ะ
ขาหมูขาหมูเนื้อหนังสองนะครับ
ได้ครับผม
ตรงนี้เป็นสาขาสองแล้วไอ้
สาขาสองครับสาขาหนึ่ง
สาขาหนึ่งนี่อยู่ตรงไหน
อยู่ในอยู่ในกาดนะครับ
อ๋ออยู่ในกัดเชียงดาวเนาะ
ครับเลยโลตัสไปนิดหน่อย
ครับ
สาขาดั้งเดิมนะครับ
อืม
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ในปูนของผมจะมีสองสาขาเนอะในเมืองหมี ครับจะมีในกาดเชียงดาวกับมีที่นี่ครับ
อ๋อ ครับ อ่ะมาเชียงดาวลองมากินนะครับขาหมูเสวย
อ๋อลองลองชิมดูก่อนนะครับเนาะ
ครับผม
เอ้ยนี่สัญลักษณ์ของร้านจะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ารูปในหลวงนะครับ
อ่านี่นะครับ
ว่า ลอย
นี่นะครับขาหมูเสวยเชียงดาวนะครับ
ๆออกออก
ผมสั่งเนื้อหนังนะครับ
เดียว
จะมีไข่ให้ลูกนึงนะครับ
ร้อนได้สักเสื้อ สองเดือน
คลิปนี้กินอย่างเดียวนะครับ มาดู
ไปผมอันนี้ น่าจะใส่ที่งามกว่านี้ แต่ว่าอัน แก้ไขจ้าไปหน่อย
อืม นุ่มครับ นุ่ม ละลายในปากเลย
ยายา อาจารย์
อืม หอมครับขาหมูก็หอมเครื่องยาจีน เข้าไปมันละมุนครับ ละมุน ละมุน อร่อย
เนี่ย ลองทีวีนะเด็กอะ ตายเลยเนี่ย นี่เลยลองเนาะ นี่มันเอาลูกไปป่า อันเหนียวที่อย่างใจ มันมันมีหวาน ที่ น้อยน้อยเป็นเกี่ยวเนาะ เดี๋ยวมันจะพูดก็จะหวานหวานจางก็ แม่แม่เป็นตัวม่วง ต้นหอมเป็นม่วงสามสี่อ่ะ
นะเดี๋ยวขออนุญาตกินหน่อยครับ
เป็นแปดสิบบาทครับผม
แปดสิบบาทนะครับ
ครับ
ให้เปิดร้านกี่โมง
เปิดหกโมงเช้าก็เปิดแล้วครับหกโมงเช้า
เรื่อยๆเนาะถึงกี่โมง
ถึงบ่ายสามโมง
หกโมงเช้าถึงบ่ายสามโมง
บ่ายสามโมงครับบ่ายสาม บ่ายสามบ่ายสามโมงครึ่งเนี่ยแล้วแต่ถ้ามีลูกค้ากันเลยนะครับ
หกสิบบาทครับ
แปดสิบบาทครับ
แปดสิบบาท ถูกมาก
ครับผม
ครับผม
ราคาของบ้านเราเนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
<laughs> ครับ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับกันหน้าเชิญใหม่นะครับ
ครับผม ร้านนี้เขาเปิดเช้านะครับเปิดตั้งแต่หกโมงเช้านะครับถึงบ่ายสามโมง พรเพ็ญนะครับขาหมูเสวย เชียงดาวนี่ครับข้างหน้าเป็นวิวดอยหลวงอย่างนี้เลย ไปครับเดี๋ยวผมไปลุยต่อ ตอนนี้ผมอยู่ที่สวนสนแม่แตงครับ เป็น ทางผ่านนะครับเป็นทางผ่านก็อย่าลืมแวะนะครับตรงนี้สวนสนแม่แตง เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปกันครับตรงนี้มีจุดถ่ายรูปเยอะเลย เนี่ย เขาจะมีที่นั่งตรงนี้ให้นะครับ ไว้ ถ่ายรูปตรงนี้เลยตรงนี้ครับ ข้างในมีคนมากางเต็นท์นอนด้วยนะครับ ตรง นู้นกางเต็นท์นอน นะครับขออนุญาตถ่ายรูป ที่นี่สวนสนแม่แตง วันนี้ทริป เที่ยวกินนะครับ พร้าวเชียงดาว จบไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครชอบคลิปนี้สไตล์นี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณมากๆครับที่รับชม